ในหอเองก็ร้อนแรงไม่แพ้กันเลยครับ วงน้องใหม่ที่เดบิวต์พร้อมกันจากโฮชิโนะโปรดักชั่นซึกิโนะเทมเพสและซันนี่พีซพวกเธอผ่านรอบคัดเลือกจากท้ายตาราง แต่ก็ผ่านมาจนถึงรอบชิงได้ ถือเป็นม้ามืดของการแข่งครั้งนี้อย่างแท้จริง วันนี้ถึงเวลาตัดสินผลแพ้ชนะแล้ว Next Venus Grand Prix ครั้งนี้ผู้ชนะจะเป็นใคร
ใจเต้นตึกๆเลย
นี่คือผลคะแนนรวมแบบ final แล้ว
จริงด้วยจริงด้วย
ผู้ชนะก็คือ เสมอกันเหรอ เหลือเชื่อจังเลยครับ อะไรแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้ด้วยเหรอ
เสมอกัน
ไม่นึกเลย ว่าจะกลายเป็นแบบนี้ไปได้
ถ้าว่าตามกฎของงานแข่งก็ <laughs> เมื่อครู่ผลตัดสินออกมาแล้วนะครับ คะแนนเสมอที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้อย่างยากยิ่ง ในกรณีที่เกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นในรอบ final ให้ถือว่าทั้งสองวงชนะเลิศร่วมกันครับ
ดีแล้วดีแล้วชนะเลิศ ด้วยกันทุกคน โคโตโนะจังสำเร็จแล้วนะ
เป็น stage ที่พิเศษเหลือเกินค่ะ
ขอบใจนะซูซูเนียง เพราะซูซูเนียงนี่แหละทุกคนเลยร้องเพลงได้อย่างสนุกสนาน
อย่ามาพูดอะไรแบบนั้น เอาตอนนี้สิคะ
ฉันสนุกมากเลยล่ะ
เออ ยังไม่อยากให้จบเลย
เอาล่ะ ต้องไปทักทายเหล่าคุณผู้ชมแล้วนะคะ คุณฮารุโกะ
จริงด้วยนะ